รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
ชื่อจะมกเข็มเสียเสียตีโตปิงกุมพันกดใจตึงไม่เสียวหัวหัวใจเอาหัวใด
เริ่มต้นแล้วสำหรับงานประเพณีพ้อต่อหรือศาสตร์จีนจังหวัดภูเก็ต งานประเพณีที่อุทิศส่วนกุศลไปให้บรรพบุรุษซึ่งเป็นประเพณีแห่งความกตัญญู ที่ได้ถือปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างยาวนานตามคติความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดภูเก็ต งานประเพณีนี้จัดขึ้นในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดตามปฏิทินจันทรคติจีนโดยประเพณีพ้อต่อมีชื่อเรียกดั้งเดิมว่าเทศกาลอุลลัมพลซึ่งเป็นการโปรดสรรพสัตว์ให้หลุดพ้นจากห้วงแห่งความทุกข์ตามความเชื่อที่ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ศาลเจ้าพ้อตอกองบางเหนียวจังหวัดภูเก็ตกับประเพณีพ้อต่อครับ ประเพณีพ้อต่อหรือประเพณีศาสตร์เดือนสิบเป็นประเพณีที่คนไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดภูเก็ตให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เมื่อถึงเทศกาลพ้อต่อหรือประเพณีพ้อต่อ คนไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดภูเก็ตจะออกมาร่วมทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว ในประเพณีนี้จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง เราไปติดตามกันเลยครับ ศาลเจ้าเซ่งเต็กเบลกวนอิมไต้ซื่อ หรือที่ชาวภูเก็ตมักเรียกว่าศาลเจ้าพ้อต่อกง ตามชื่อเทพประธานของศาลเจ้า องค์พ้อต่อกงถือเป็นเทพผู้ควบคุมวิญญาณและโลกหลังความตาย ชาวภูเก็ตเชื่อว่าเป็นร่างอวตารขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิม สำหรับองค์พ้อต่อกงของศาลเจ้าเซ่งเต็กเบล เดิมเป็นภาพเขียนลายเส้นบนผนัง และบูรณะเป็นภาพปั้นนูนต่ำในเวลาต่อมา
ผมพิมลปิยากรเป็นผู้ปกครองศาลเจ้าพ่อตะกง แต่งตั้งเมื่อปีหกหนึ่ง ประมาณสี่ปีโดยกรมกระทรวงมหาดไทยศาลเจ้าพ่อตะกงบางเหนียวนี่ความเดิมตอนที่แล้ว เขาเล่ากันมานะว่ามันหนึ่งร้อยสี่สิบปีแล้วนะความอายุยืน นี่ก็ก็ไหว้กันมาเรื่อยๆเรื่อยๆตราบจนถึงทุกวันนี้ครับพอเดือนเจ็ดตามศาสตร์จีน เดือนประมาณเดือนกันยาก็จะมีไหว้กันทีหนึ่งนะครับสิบเอ็ดวันบ้างสิบสองวันบ้างแต่ละปีนะครับไม่เท่ากัน
ผมสมชายบุญเทียมครับเป็นฝ่ายพิธีกรรมของศาลเจ้าอามพ้อต่อกงครับ เมื่อก่อนอามนี้เป็นอามโบราณแต่ว่าแถวข้างๆนี้เป็น แถวข้างๆอามนี้จะเป็นไอ้นั้นหมดเลยจะเป็นทะเลข้างหน้าหน้าอามก็เป็นทะเลหมด เสร็จแล้วพอพอเดือนเจ็ดนี้มันเป็นเดือนชิดห้วย ชิดห้วยจับจับจับหอใช่ไหมชิดชิดห้วยเอ่อจับเก้าพอชิดห้วยจับเก้าปั๊บ เต่าทะเลมันจะขึ้นมาขึ้นมาที่อ้ำ ก็จะคานคานเข้ามาในอ้ำ คานเข้ามาในอ้ำพอคานเข้ามาปั๊บมันจะลงไปข้างหลังอ้ำเพราะข้างหลังอ้ำมันมันเป็นขุมขุมเหมืองที่ก่อนเมื่อก่อนมันเป็นขุมเหมืองแร่ ก็คานเข้าไปในนั้น พอคานเข้าไปปั๊บก็คนก็เห็นเขาว่าเอออันนั้นอ้ำนี้เป็นอ้ำพอตะกองหรือว่าเริ่มจัดงานพิธีกรรมมาเรื่อยๆเรื่อยๆมีการเซ่นไหว้อะไรขึ้นมานะ
ประเพณีพ่อต่อเนี่ยเป็นประเพณีที่ว่าเขาดึกดำบรรพ์ก็ทำกันมานะเป็นการไหว้พวก ที่ว่าผีที่ว่าขึ้นมาจากนรก นรกนี่แล้วก็ ขึ้นมานี่ก็จะมีการเซ่นไหว้ เซ่นไหว้นี่ก็ <coughs> ในกรณีที่ว่า พวกผีขึ้นมาแล้วนะ มันบางตัวบางคนก็หลบหนี หลบหนีไงไม่ไม่ไม่กลับไปทีนี้ก็ปางเจ้าแม่กวนอิมท่านเลยทำเป็นให้ร่างน่ากลัวมาจับพวกผีนี่ลงไป ครับ พอต่อกองในจัด มันอยู่ที่ว่าเดือนสี่กี่ครั้ง ถ้าเดือนสี่ครั้งเดียวก็ประมาณสิบเอ็ดวันสิบสองวันแล้วแต่แต่แต่ละปีไม่ไม่เหมือนกันนะครับ
หลายคนคงตื่นเต้นกับของไหว้จำนวนมากที่วางอยู่บนโต๊ะยาวแล้ว ด้านหน้าศาลเจ้ายังมีโต๊ะไหว้พร้อมเก้าอี้เล็กๆอีกหนึ่งชุด เขียนว่าซัมจงกง หมายถึงการเซ่นไหว้นักรบสามคนอันเป็นที่เคารพนับถือ เป็นเรื่องราวของการมาหลบซ่อนตัวของอังยี่ระดับหัวหน้าสามคน และเสียชีวิตบริเวณศาลเจ้า การไหว้ซัมจงกงถือเป็นอีกพิธีกรรมหนึ่งที่น่าสนใจในประเพณีพ้อต่อจังหวัดภูเก็ต เป็นเกร็ดประวัติศาสตร์เกี่ยวกับอั้งยี่ในบริบทของท้องถิ่น ที่ทำให้เราเห็นมโนทัศน์เกี่ยวกับอั้งยี่ที่ต่างจากกระแสหลัก สำหรับชาวไทยเชื้อสายจีนภูเก็ต คำว่าอั้งยี่ นั้นอาจไม่ได้มีความหมายในเชิงลบเพียงอย่างเดียว เพราะลึกลงไปคำว่าอั้งยี่นั้น ประกอบด้วยเพื่อน พี่ น้องร่วมชะตากรรม ที่เคยเข้ามาบุกเบิก ต่อสู้ ดิ้นรน แสวงหาชีวิตใหม่ในเหมืองแร่ดีบุกบนเกาะแห่งนี้ ครับพี่ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าศาลเจ้าพรกองอยากให้พี่เอ่อช่วยพาไปไหว้แต่ละจุดหน่อยครับแนะนำแต่ละจุดเริ่มจากจุดนี้เลยก็ได้ครับ
ครับผม ครับ จุดนี้เป็นจุดเขาเรียกว่าซัมจงกงเป็นสามทหารนะ
ครับ
ที่เขาเล่ากันมาว่าเป็นที่หนีทัพจากพวกอะไรเรียกว่า อังยี่อ่ะ
ครับ
หนีจากการนั่นมาแล้วก็มาหยบที่นี่ มาแอบที่นี่ นี่ก็ทางราชการตามมาจับ นี่ก็ก็เลยเป็นศาลเจ้าก็สร้างแล้วก็อยู่เป็นบรรพบุรุษเลยก็นับนั่น จะต้องมีการไหว้ทุกๆปีก็เรียกสามทหารไงเนี่ย หนีกันมาได้สามสี่คนมาอยู่เนี่ย
ก็เหมือนกับเป็นการไหว้เจ้าที่เจ้าทางเป็นการขอที่ขอทางจัดประเพณี
ครับไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะ ครับผม ครับผมครับครับถูกต้องครับ
ครับ ครับแล้วอย่างตรงนี้ครับตรงนี้คืออะไรครับมีผ้ามีน้ำ
นี่นี่เป็นผ้ามีน้ำนี่หมายถึงว่า ให้เช็ดหน้า น้ำจะได้มีไม่ขาดไง
พอพอเดือนเจ็ดนี้เขาจะต้องไหว้ที่โต๊ะสามทหารนั่นก่อนทำพิธีกรรมขอแบบขอสถานที่ว่าเออจะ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 จัดงานให้แบบนู้นแบบนี้ด้วย เสร็จแล้วก็คือโต๊ะนั้นก็เป็นของ เริ่มมาจากพวกอั้งอั้งยี่ สมัยสมัยก่อนที่ที่กระทู้มันเขาเริ่มเริ่มกันมาตั้งแต่สมัยกระทู้ คือเป็น คือเป็นพวกอั้งยี่ที่หนีมาหนีมาหยบอยู่ในนี้อีก ก็เลยเขามาเสียชีวิตที่อาร์มนี้ เสร็จแล้วก็เขาก็ตั้งไหว้ของที่ข้างหน้านั้น
ในช่วงศาสตร์จีน พี่น้องชาวภูเก็ตเชื้อสายจีน ต่างก็พากันกราบไหว้วิญญาณบรรพบุรุษ และบรรดาผีไม่มีญาติ เพราะเชื่อกันว่าเป็นวันที่วิญญาณได้รับการปลดปล่อย ให้กลับมาเยี่ยมเยียนบ้านและญาติพี่น้อง สำหรับวันศาสตร์จีน หรือที่ชาวภูเก็ตเรียกกันว่าไหว้กับข้าว เป็นประเพณีที่จัดสืบต่อกันมาหลายยุคหลายสมัยจนถึงปัจจุบัน
หานพอต่อคนจีนเขาถือนับถือเจ้าแม่กวนอิมพอต่อกองนี้เป็นที่ยึดเหนี่ยวแบบว่าเป็นที่พักจิตใจเวลามีงานเดือนเจ็ดอะไรเขาจะเอาขนมเต่าแดงพวกนี้มาไหว้ขนมเต่านี้หมายถึงความหมายของเขาก็คืออายุยืน แล้วสีแดงนี่ก็มีโชคมีลาภทำให้มีโชคมีลาภขึ้นเสร็จแล้วบางคนเขามาอธิษฐานบนไว้ว่าปีนี้ไหว้ตัวเล็กก่อนถ้ามีปีหน้า ก็จะเพิ่มเป็นตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่ขึ้น มันเลยก็กลายเป็นตัวตัวหมื่นสองหมื่นตัวสามหมื่นแล้วตัวแล้วแต่ แล้วแต่คนมีโชคมีลาภถ้าคนไหนมีโชคมีลาภดีก็จะได้ มาทำตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
คำว่าพ้อต่อเป็นคำในภาษาจีนมีความหมายว่า การอนุเคราะห์ผู้อื่นให้พ้นจากความทุกข์ยาก ด้วยการประกอบพิธีบวงสรวง บำเพ็ญกุศล เพื่ออุทิศอานิสงส์อันเกิดจากการบำเพ็ญนั้นแก่บรรพบุรุษ ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับ อันเป็นการแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีของลูกหลาน
เอ่อสวัสดีค่ะ พี่ชื่อวิภาดาทองพิญโยชัยนะคะ เป็นเจ้าของร้านขนมเข่งติ้น แล้วก็ทำขนมเต่าแดงด้วย แล้วก็เอ่อทำมาเป็นทายาทรุ่นที่สามแล้วค่ะ รุ่นหลานของร้านนี้แล้วค่ะ คืองานเพาะต่อเนี่ยเพาะต่อเนี่ยมีความหมายในภาษาจีนหมายถึงว่าอนุเคราะห์ผู้ตกยากเอ่อเพาะต่อเนี่ยจะเป็นช่วงเทศกาลศาสตร์จีนนะคะ เหมือนกับว่าเอ่อเอ่อเหมือนจะปล่อยวิญญาณของบรรพบุรุษอะออกมาเพื่อรับส่วนบุญนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเอ่อเอาขนมเต่าแดงแล้วก็ของไหว้เส้นไหว้พวกคาวหวานเนี่ยไปไหว้เพื่อที่จะให้กับวิญญาณบรรพบุรุษ แล้วก็วิญญาณที่ไม่มีญาติในชุมชนนะคะเพื่อเอาไปทำบุญเหมือนคล้ายๆกับเทศกาลเดือนสิบของคนใต้อะแต่อันนี้เป็นเทศกาลศาสตร์จีน แต่เราก็เลยเรียกว่างานเพาะต่ออะค่ะ แล้วก็ไปไหว้เนี่ยก็คือไปไหว้องค์เพาะตะกอง องค์เพาะตะกองเนี่ยก็คือป้านหนึ่งของเจ้าแม่กวนอิมที่ต้องแปลงร่างให้น่ากลัวเพื่อที่จะลงมาปราบเหล่าวิญญาณในนรกตอนที่ช่วงเดือนเจ็ดนับตามจันทรคติของจีนนะคะ เพื่อที่จะมารับส่วนบุญที่ลูกหลานทำไปให้อะค่ะจ้ะ
คือพวกอังยี่นี้คือเขาตายไปแล้วก็เขาเป็นบรรพบุรุษของพวกเรานี้ของพวกพวกในเกาะภูเก็ตนี้ ของพวกยีแซพวกพวกมี เชื้อจีนของของจังหวัดภูเก็ต นะเลยเลยเขาก็ตั้ง ตั้งไอ้นั้นไหว้ขึ้นมาตั้งตั้งศาลไหว้ขึ้นมาว่าเออพอจะถึงฮานต้องไหว้นั้นก่อนพอไหว้นั้นเสร็จปั๊บพอจัดฮานเสร็จเรียบร้อย พอมีพอเข้าฮานก็ต้องไหว้อีก เพราะคือเขาเป็นสามทหารสามสามสามองค์ สามองค์ของพอตะกองที่ยกเข้ามาอยู่ในนี้ตั้ง ตั้งแต่ปีสองห้า เอ่อสองสี่สองสี่สองสาม ร่วมทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบปีแล้วปีนี้ของอามพอตะกองทั้งหมดที่ที่ทำพิธีกรรมตั้งแต่ตั้งแต่นู้นมา ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบปี
สำหรับคนที่นำเต่าแดงมาไหว้พ้อต่อกง เจ้าของเต่าจะต้องเลือกว่าจะปล่อย หรือจะนำกลับบ้าน โดยแจ้งกับเจ้าหน้าที่ไว้ เจ้าหน้าที่ศาลเจ้าก็จะทำเครื่องหมายปล่อย และกลับบ้านบนหัวเต่า การปล่อยคือการบริจาคเต่าตัวนั้นให้ศาลเจ้า และถ้าหากนำกลับบ้าน ก็สามารถนำไปรับประทานได้เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ สัญลักษณ์อีกอย่างในงานประเพณีพ้อต่อของชาวภูเก็ต คือเต่าแดงมากมายที่เกิดจากความศรัทธาของพี่น้องประชาชนชาวภูเก็ต ที่นำมาสักการะต่อองค์พ้อต่อกอง เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว
เป็นการถ้าหากว่าเราใช้เต่าจริงมาปล่อยนะมันก็เต็มศาลเจ้าเต่าก็มีเดี๋ยวพาไปดูเต่า เต็มเลยเนี่ยทีนี้ก็เขาเป็นกลบายกลนโยบายเขา
เป็นกุศโลบาย
กุศโลบายฮะเอาเต่ามาเต่านี่มามามาปล่อย ทีนี้ที่สีแดงนี่เป็นเพื่อโชคลาภของคนจีน
อ่าครับเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้
อ่า สีแดงนี่เป็นสีที่โชคลาภเขาจะถือว่าเป็นโชคลาภของคนจีน
ครับ
ส่วนแป้งนี่ก็เต่านี่เป็นสัตว์ที่อายุยืนหมื่นหมื่นปีถ้าทำกิจการก็จะยืนยาวเหมือนอายุเต่า
ครับ
สีแดงเป็นสีโชคลาภสีเฮงเฮงไง เขานิยมกันนะคนจีนก็ทำมาสีแดงตลอดเลย
แล้วอย่างบนเต่าแต่ละตัวครับ จะเห็นว่ามีการเขียนคำต่างๆ พวกนี้คืออะไรครับ
คำต่างๆนี่เขาไม่มีอะไรมากเขาเขียนเพื่อให้ เป็นใครได้จะโชคดีไงมันก็เจริญรุ่งเรืองมั่นคงมีที่สุขอะไรพวกนี้
คล้ายกับว่าเป็นการเขียนคำอธิษฐานของแต่ละคน
แก้วแหวนเงินทอง ครับผมครับ ครับผมครับ ถูกต้องครับ อย่างนั้นเต่าข้าวเหนียวน่ะ
อ่ะครับก็เห็นเต่าแต่ละตัวจะมีความแตกต่างอย่างนี้เป็นแป้ง
ข้าวเหนียวแก้ว ครับผม
ครับ อย่างนี้เป็นอย่างตัวนี้เป็นข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว ครับผม
ครับ แตกต่างกันยังไงอะครับ
มันมันก็เหมือนกันนะแต่ทีนี้เขาดัดแปลงมาไง บางทีเต่าแป้งเขา มันอาจจะเสียอะไรเสียไวก็ทำข้าวเหนียวมาไหว้เพราะข้าวเหนียวแก้วนี่เมื่อก่อนคนเรากินกินบ้านเรากินอยู่ที่เล็กๆนะเขาชอบ นี่ก็ดัดดัดแปลงเอาเต่าเต่าแป้งเต่าข้าวเหนียวมากินมั่ง ก็อร่อยดีเหมือนกัน
เต่าข้าวเหนียวนี่ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดจะคล้ายๆอังกูเอ้ย
อาหารไม่ใช่ไปเอ่อพวกข้าวเหนียวแก้วเล็กๆอ่ะครับผมครับ
ข้าวเหนียวแก้วที่ว่าเอาเอาไว้ใช้ตอนตอนพิธีเกิดของเด็กไหมครับ
อ่าใช่ใช่ครับผมอ่าอ่านะ
ก็เลยดัดแปลงมาในยุคสมัยใหม่ว่าให้มีหลากหลายรสชาติ
ได้ไปมรดต่อครับผม ครับผมครับ
ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวขอขอเชิญท่านประธานนำไปจุดต่อไปเลยครับ
อ่า
ครับตรงนี้เราก็จะเห็นขนมเต่าเยอะแยะมากมายเลยครับแล้วก็แต่แต่ละแต่ละถาดแต่ละตัวจะเห็นมีคำว่าปล่อย
ครับผมครับครับครับ ฮะ
คืออะไรครับมีปล่อยไม่ปล่อยด้วยเหรอครับ
ปล่อยปล่อยนี่หมายถึงว่าใครจะมาก็ได้ก็ถ้าครอบครัวใหญ่ๆผมก็ขอตัวนี้ไปกินเลยไง
ครับ
เขาก็หมายถึงว่าเขาปล่อยแล้วหมายถึงว่าสามารถเอาไปได้แต่ถ้าไม่ปล่อยเนี่ยเขาขอกลับอย่างเช่นตัวนี้ เขาปล่อยวันสุดท้ายจะเอาไปไม่ได้ต้องไว้เขาถึงวันสุดท้าย บางทีเจ้าของเขาอาจจะมาเองก็ได้เราต้องเก็บไว้
อันนี้ก็เหมือนเป็นการเป็นการได้ทำทานนอกจากไหว้เจ้าขอพรแล้วการที่เราปล่อยก็เหมือนกับว่าเป็นการที่ได้บริจาคทานให้คนอื่นเอาไปกินด้วย
ครับผมตามตาอ่าอ่าอ่า ครับผม ครับผมครับครับ
ครับ
พ้อต่อเป็นงานประเพณีท้องถิ่นของชาวภูเก็ต เพื่อบวงสรวงดวงวิญญาณบรรพบุรุษด้วยเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆมากมาย มีทั้งอาหารคาวหวานผลไม้ต่างๆ และที่ขาดไม่ได้คือขนมสีแดงปั้นรูปเต่า โดยมีความเชื่อว่าเต่าเป็นพาหนะแห่งสวรรค์ มีอายุยืนยาว สามารถนำผู้คนข้ามแดนทุรกันดารจนล่วงพ้นจากความทุกข์ยากทั้งปวง
นี่ตอนนี้เราก็เจอเต่าแล้วครับพี่ครับขอซื้อเต่าตัวหนึ่งครับ
ครับเอาเต่าแป้งเต่าข้าวเหนียวดีเอ่ย
เอาเป็นเต่าแป้งครับ
ครับเต่าแป้งมีตัวหนึ่งร้อยสองร้อยแล้วก็ตัวใหญ่ตัวสามร้อยครับ
ครับเอา เอาตัวนี้ครับ
ครับผมตัวนี้หนึ่งร้อยบาทครับ
ครับนี่หลังจากเราได้เต่ากันแล้วนะครับเราก็จะเดินกันไปที่ศาลเจ้าไปไหว้ขอพรจากองค์พ่อตะกองนะครับ ไป ครับหลังจากเราได้เต่าแล้วเราก็จะนำมาไหว้องค์พ่อตอกองนะครับโดยการหันหน้าเต่าเข้าหาองค์พ่อตอกองหน้าศาลเจ้านะครับแล้วเราก็อธิษฐาน หลังจากเราไหว้เต่ากันแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดซื้อธูปเทียนนะครับเราก็ทำบุญซื้อธูปเทียนชุดเท่าไหร่ครับ แล้วแต่ศรัทธาครับ
เราก็จะไปเริ่มไหว้ที่โต๊ะแรกนะครับ เริ่มจากการไหว้เทวดา ครับ หลังจากเราไหว้พระกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปเผากระดาษเงินกระดาษทอง หรือที่คนภูเก็ตเรียกว่ากระดาษกิมนะครับ ถือว่าเป็นการทำบุญส่งบุญไปให้วิญญาณในปรโลกนะครับ ตรงนี้ก็คือเตาเผากระดาษครับ เราจะไปเผากระดาษทองกันครับ ครับ หลังจากเราได้ไหว้พระแล้วก็เผากระดาษเงินกระดาษทอง หรือที่คนภูเก็ตเรียกว่ากระดาษกิมนะครับ เพื่อส่งบุญส่งกุศลให้วิญญาณในปรโลกแล้ว ด้วยความเชื่อดั้งเดิมนะครับ ของชาวไทยเชื้อสายจีนยังมีอีกอย่างหนึ่ง ก็คือการเสี่ยงเซียมซี การเสี่ยงเซียมซีจะเป็นการเขย่าไม้ที่มีตัวเลขที่มีตัวเลขนะครับ เพื่อถามปัญหาความไม่สบายใจหรือเรื่องราวต่างๆที่เราจะถาม แก่องค์เทวรูปนะครับ หลังจากเราเซียมซีแล้วเราก็จะ เอาไม้ไม้สองอันนะครับ ที่คล้ายๆไม้กลับโยนถ้าได้ถ้าได้คว่ำอันหรือหงายอัน แสดงว่าหมายเลข เซียมซี นั้นคือคำตอบของเราครับ อย่างเช่นวันนี้ผมได้เบอร์สิบสอง ในอดีตขนมเต่าแดงที่ใช้เซ่นไหว้ในประเพณีพ้อต่อของชาวภูเก็ต คือขนมเต่าแดงที่เรียกว่าอังกูโกย หรือขนมเต่าแดงที่ทำมาจากแป้งข้าวเหนียวสอดไส้ถั่ว มีขนาดไม่ใหญ่มาก ลักษณะคล้ายกระดองเต่า และด้วยคติที่ว่าจะต้องเพิ่มจำนวนและขนาดในทุกปี ขนมเต่าแดงจึงมีการพัฒนาเป็นตั๋วกูโก้ย ทำจากแป้งสาลีหมักด้วยน้ำเชื่อม มีการขึ้นรูปเหมือนเต่าจริงๆ รสสัมผัสคล้ายขนมโกอ่อน มีขนาดเล็กจนถึงใหญ่ตามความประสงค์ของผู้ถวาย ในอดีตตั๋วกูโก้ยจะมีสีขาวและแต้มจุดแดงกลางกระดอง ต่อมาพัฒนาเป็นขนมเต่ายักษ์สีแดงทั้งตัวที่เราเห็นในปัจจุบัน
อันนี้เราทำมาตั้งแต่รุ่นสมัยอากงคุณพ่อแล้วก็มีพี่เนี่ยเป็นรุ่นที่สามจ้ะก็ประมาณเก้าสิบก็จะเกือบร้อยแล้วนะคะย่างๆแล้ว ปกติทั้งปีเนี่ยเราทำขนมที่เป็นขนมภูเก็ตแบบฮกเกี้ยนหมดแต่ว่าช่วงนี้มันจะพิเศษเพราะว่าเราทำขนมเต่าแดงเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยมีไหว้ขนมเต่าแดงก็คืองานเพาะต่อเนี่ยปีหนึ่งครั้งหนึ่งค่ะก็คือจะทำขนมเต่าแดงด้วยแต่ขนมทั่วไปอย่างเต้าซ้อมอเล่าพังเปี้ยก้องถึงที่เป็นขนมภูเก็ตแบบฮกเกี้ยนเนี่ยเราทำตลอดทั้งปีเลยนะคะจ้ะ คือส่วนใหญ่เนี่ยบนบนเต่าแดงเนี่ยก็จะเขียนชื่อของลูกค้าที่อยากจะใส่ชื่อเหมือนชื่อตัวเราและครอบครัวหรือไม่ก็ชื่อกิจการนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เอาเอาขนมเต่าแดงไปไหว้เนี่ยก็เหมือนไปบนด้วยอะค่ะแบบว่าขอไปขอพระกองว่าเออเราอยากจะขออะไรท่านแล้วถ้าเราได้ปีหน้าเราจะกลับมาไหว้ตัวใหญ่กว่าเดิมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ท่านศักดิ์สิทธิ์นะคะมีคนมาขอเยอะขอกิจการขอคู่ครองขอลูก ขอสุขภาพได้หมดค่ะเหมือนพอพอเราขอแล้วพอปีหน้าเราได้เราก็กลับมาไหว้ท่านแล้วก็ทำอย่างที่เราสัญญาไว้อะค่ะค่ะอันนั้นอะค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยคนภูเก็ตศรัทธาไหว้มาเป็นร้อยปีนะคะเพราะเท่าที่เราจำความได้เนี่ยเราก็ทำขนมเต่าแดงมาตลอดเลยมันอยู่คู่กับร้านเรามาตลอดเลยนะคะแล้วคนภูเก็ตเนี่ยรุ่นก่อนๆก็คือจะศรัทธามากเพราะว่าจะเป็นพวกธุรกิจท้องถิ่นกิจการ ภาคเอกชนภาคฝั่งรัฐนะคะก็คือไหว้ขนมเต่าแดงกันหมดเพราะว่าคนภูเก็ตเนี่ยมีประเพณีการไหว้เจ้าที่เข้มข้นมากเพราะเป็นคนจีนแบบฮกเกี้ยนนะคะก็จะมีไหว้ไหว้ไหว้เจ้าหลายแบบอะค่ะก็จะไหว้กันมาตลอดนะคะเท่าที่เราทำเต่ามา
ในช่วงงานประเพณีนี้ นอกจากการนำเต่ามาไหว้องค์พ้อต่อกองแล้ว ในช่วงงานประเพณีหรือที่เรียกว่าตงหงวน จะมีการประดับโคมไฟต่างๆอย่างสวยงามตามท้องถนน บ้านเรือน ศาลเจ้า เพราะมีความเชื่อว่าเป็นแสงส่องสว่างให้แก่เหล่าวิญญาณ ที่ขึ้นมาจากปรภพให้ได้เห็นแสงสว่าง ยิ่งสว่างเท่าไหร่ ดวงวิญญาณก็จะยิ่งมารับส่วนกุศลได้มากขึ้น จึงทำให้สถานที่จัดงานเต็มไปด้วยแสงสีจากโคมไฟครับ
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆ เป็นหัวใจและความสำคัญของงานประเพณีพ้อต่อจังหวัดภูเก็ต ที่ลูกหลานชาวภูเก็ตได้ร่วมกันสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีที่ดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่ ประเพณีที่บอกเล่าคุณค่าความกตัญญูและความศรัทธาตามวิถีคนภูเก็ต จะถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น และดำรงอยู่แบบนี้ตลอดไปอย่างยั่งยืน สวัสดีครับ